ค่ะทุกคนมาชมหิมะกัน ช่วงนี้ ก็จะมีแต่หิมะนะคะที่ฟินแลนด์ มองไปที่ไหนก็ขาวไปหมด ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะคะ อันนี้มันเป็น สีสวยดี สีขาวตัดแดง ไปค่ะ เดินชมวิวไปเรื่อยๆ ไม่หนาวมากนะคะ ศูนย์องศา นี่ค่ะ ตรงนั้นมันรอยอะไรนะ เหมือนรอยสัตว์เลย ถึงจะมืดแต่ก็ยังดูสว่างนะคะ เพราะว่ามัน หิมะมันช่วยได้ ขาวไปทุกที่ค่ะตอนนี้ ข้างนอกก็ไม่มีคน จะเงียบเลยนะคะวันนี้ เป็นวันเสาร์วันหยุดด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้หิมะก็ตกลงมาอีกนะคะ ดูเขาตักหิมะ ท่วมหัวเขาเลย มันก็จะ ขาวไปทุกที่ ช่วงนี้ฟินแลนด์ก็ไม่มีอะไรให้ดูนะคะ มีแต่หิมะ เดี๋ยวรอหน้าร้อน เดี๋ยวจะพาเข้าป่าไปเก็บบลูเบอร์รี่อีกทีนะคะ ช่วงนี้ก็ดูหิมะไปก่อนนู่น ถึงนู่นแหละ ประมาณ เกือบเกือบเมษาค่ะ ถึงจะละลายหมด ข้างหน้าก็ไม่มีคน ดู ข้างหลังก็ไม่มีคนค่ะ รถตักหิมะทำงานหนักเลยช่วงนี้ ดูมันสูงมากเลยค่ะ ประมาณ ถึงเอวเลยค่ะ เออ มันต้องไถทุกเวลานะคะ ไม่งั้น มันจะท่วม ถนน รถวิ่งไม่ได้ แวบแวบโอ้โห สันมาอยู่ไกลแล้ว แล้ว อันนี้คือทางเดินนะนี่คือ หิมะนะคะ ที่ว่า เขาไถขึ้นมา สูงมากค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ โชคดีหน่อยไม่ค่อยหนาวมาก ข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะนี่ เป็นก้อนๆที่เทินๆขึ้นมานี่ก็คือน้ำแข็งข้างล่างเลยค่ะ วันนี้หิมะตกมาก็จะมีความนุ่มหน่อย ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ข้ามทางม้าลาย ทางม้าลายตอนนี้ก็ดูป้ายอย่างเดียวนะคะ ถนนนี้จะไม่เห็นหรอกว่าเป็นทางม้าลาย ยึบ ป่านู่นก็จะเป็น หิมะ ตอนกลับมาเดินขึ้นข้างบนโอ้โหเหนื่อยมาก หิมะมันหนาแล้วเดิน เดินแบบเหมือนเดินอยู่บน อะไรทราย ทรายที่มัน หนาๆค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นภูเขาหิมะ นี่กันไม่ให้รถเข้านะคะ ช่วงนี้ใครอยู่อพาร์ตเมนต์ก็จะดีหน่อยไม่ต้อง ตักหิมะ <laughs> พูดผิด ตักหิมะ <laughs> พูดผิดพูดถูก อากาศมันเย็น มันก็เลยทำให้พูดแบบ คางแข็งๆหน่อยค่ะ โน้นก็ หิมะทุกที่ค่ะ เขาก็เป็นกอง โอ้โอ้โอ้ ช่วงนี้ต้องเดินตามทางเขานะคะ ถ้าไปเดินหิมะที่ว่า เรียบๆเราก็ไม่รู้ว่า มันจะลึกไหม ดูบางที ตรงนี้ก็เป็นปูน ต้องระวังค่ะ เห็นขาวๆนุ่มๆ ใช่ว่าจะปลอดภัย มีทั้งหินมีทั้งน้ำแข็งนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะมา อัปเดตใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ